ราบว่ายุคคนไม่ดะวะฮ์กับยุคคนดะวะฮ์ยุคไหนที่มุสลิมทำอิบาดะฮฺมากกว่ากัน จังหวัดสงขลาครับ
อัลลอฮ์มันก็เป็นคำถามที่ต้องอธิบายเหมือนกัน
อธิบายอ้าวถามนี่
เราเดี๋ยวนะ เราเนี่ยส่วนใหญ่จะไปมองถึงเหตุถึงผล ด้วยสมองด้วยสติปัญญาของเราแต่เราไม่มองถึงหลักการ
ครับ
ในหลักการของศาสนาเนี่ย การยืนหยัดบนบรรทัดฐานของศาสนาเนี่ยแม้ว่าจะเป็นเพียงคนเดียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นญะมาอะห์แล้ว
ครับ
สมมุติว่าในสังคมของเราเนี่ยไม่มีใครยืนหยัดในศาสนาเลยที่นบีสั่งอะลัยกุมบินญะมาอะห์พวกเจ้าจะต้องอยู่กับญะมาอะห์แล้วกุนตะวะฮดักแม้จะอยู่เพียงลำพังคนเดียวเนี่ยอ้าวแล้วจะเป็นญะมาอะห์กับใครอ่ะ แม้จะอยู่เพียงลำพังคนเดียวถือเป็นญะมาอะห์แล้วเพราะอะไรล่ะตั้งแต่คนตั้งแต่กี่ยุคกี่ยุคกี่ยุคที่เขายืนหยัดถือศาสนาของอัลลอฮ์เราเนี่ยเป็นหนึ่งในญะมาอะห์ของคนที่ยืนหยัดแต่คนรอบข้างเราไม่มีใครเลยมีเราโดเดคนเดียวเนี่ยเราญะมาอะห์แล้ว
ครับ
เพราะงั้นมันไม่ได้ดูที่ จำนวนคน
ครับ
ว่าใครจะทำหรือใครจะอะไรมันไม่ได้อยู่ที่เหตุผลมันอยู่ที่ตัวบทหลักการถามว่าวันนี้ใน
ครับ
ยุคของคนดะวะห์หมายความว่าในปัจจุบันเนี่ย กับยุคที่เมื่อก่อนที่ไม่มีดะวะห์เนี่ย ถามว่ายุคไหนจะดีกว่ากัน ยุคคนที่ไม่รู้ศาสนาแต่อะกีดะห์เขาไม่เพี้ยนเนี่ยเป็นยุคที่ดีกว่าคนทำชั่วความทำผิดแต่อะกีดะห์เขาไม่ผิดเพี้ยนเขาได้สวรรค์ของอัลลอฮ์แต่ถ้าคน อะกีดะห์ผิดเพี้ยนเนี่ยทำดีแค่ไหนอามันอัลลอฮ์ก็ไม่รับ
เดี๋ยวละหมาด เดี๋ยวซิเกต เดี๋ยวออกไปเดินเชิญเขาแล้วอะไรต่ออะไรนี่ดีนะอาจารย์ตั้งแต่เราเอาหนังสือเล่มเขียวมาที่วะตุรยีอ่านอัลฮัมดุลิลลาห์ได้ข่าวว่ากลุ่มญะมาอะห์ตับลีกก็รณรงค์ไม่ให้ดูรายการนี้เลยอัลฮัมดุลิลลาห์ รณรงค์จะไปดูมันจะไปดูมันไอ้พวกนี้ชอบว่าเราอัลฮัมดุลิลลาห์ก็ปล่อยให้ไปเป็นอย่างนั้นเรื่อยไปแหละเอา
คือเวลาที่คุยกับคนกลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเอาเหตุเอาผล
ใช่
เอ๊ะเมื่อก่อนนี้เขาติดยาเดี๋ยวนี้เขาเลิกยาได้แล้ว ผมว่าไอการที่เขาติดยาเนี่ยมันฮารามเขาทำมุอซิยัตแต่ถ้าอะกีดะห์เขายังใสๆอยู่เนี่ยเขาเลิกยาได้อะกีดะห์เขาใส
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เขาผิดใช่เขาผิดให้เขาเลิกผิดซะแต่อะกีดะห์เขายังไม่เพี้ยนแต่กับการที่ลากจูนเขาไป
ไปเชื่อเรื่องกระชับไปเชื่อเรื่องซูฟีไปเชื่อเรื่องดีเกต70,000อะไรจะอะไรไปโอ้โหอ่านกันอะไรต้อง
อะกีดะห์เขาเพี้ยน
เพี้ยนละเริ่มเพี้ยนละ
ผมเคยคุยกับอาจารย์ท่านหนึ่งที่เขาบอกว่าลูกศิษย์ลูกหาเขาเวลาดื้ออะไรเนี่ยสูบบุหรี่เนี่ยเขาจับออกดะวะผมก็บอกว่าอ้าวทำไมทำอย่างนั้นล่ะ ก็ให้มันเลิกบุหรี่สิ ทำไมมันจับออกดะวะล่ะเพราะว่ามันให้เลิกจากผิดแล้วไปผิดยิ่งกว่าผมก็บอกเหมือนกับเอาเด็กขึ้นจากบ่อโคลนแล้วก็ไปโยนบ่อขี้พวกโอ้โหทำไมอาจารย์ว่าอย่างนั้นล่ะแล้วผมบอกว่าบ่อโคลนเนี่ยมันเปื้อนอาจารย์อามัด
ลาฮาลวะลากู
บ่อโคลนน่ะเปื้อนไหม
อืม
จะเอาขึ้นมาก็จับมันล้างตัวให้สะอาดมันก็เกลี้ยงแต่เอาขึ้นจากบ่อโคลนแล้วก็ไปโยนบ่อพี่น้องกำลังทานอะไรอยู่ปะมันสกปรกยิ่งกว่าเพราะงั้นติดยุกติดยาเนี่ยมุอซิยาตผิดใช่
ครับ อืม
แต่อะกีดะห์มันไม่แปลงมันไม่เพี้ยน
อืม อืม
แต่กับการที่ลากเอามาให้เลิกยาแล้วนำไปสู่อะกีดะห์ที่ผิดเพี้ยนน่ะอันตรายยิ่งกว่า
ครับเดี๋ยว